สวัสดีค่ะ ครูฝ้ายนะคะ วันนี้ครูฝ้ายจะพาเด็กๆมาล้างจานด้วยกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นถ้วยจานที่ทำอาหารไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็อันนี้ครูฝ้ายผสมไว้ละเป็นน้ำยา น้ำยาล้างจานที่ครูฝ้ายผสมน้ำไว้นะคะของกะละมังน้อยนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นกะละมังสำหรับน้ำ ยกขึ้นไปนี้นะคะ คือรองไว้หนึ่งกะละมังก่อนน้ำน้ำเปล่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยล้างออกหนึ่งนะคะ สำหรับน้ำยาล้างจานที่ครูฝ้ายใช้นะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อนี้ค่ะ ใกล้ๆของกรีนดอยหล่อนะคะ บอกก่อนเลยว่าครูฝ้ายไม่ได้มาโฆษณาให้ของยี่ห้อนี้ แล้วก็ไม่ได้เป็น คือไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเลยกับผลิตภัณฑ์ของยี่ห้อนี้นะคะ แต่ครูฝ้ายอยากจะมาแบ่งปัน เพียงแค่อยากจะมาแบ่งปันให้กับเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองนะคะว่า ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติค่ะ ใช้ อี เอ็ม เป็นส่วนประกอบค่ะ ถ้าใครอยากจะ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้าไปดูได้นะคะ หรือว่าไป search ได้นะคะ นี่ ครูฝ้ายใช้มาระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่ามัน มันมีข้อดีมากๆเลย ก็คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าครูฝ้ายใช้น้ำยาล้างจาน ยี่ห้ออื่นๆ ยี่ห้อที่มีขายทำตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ย ก็มักจะแพ้ มีความแบบ มีผื่น มีตุ่มใสๆที่ตรงมือ แล้วก็ลอกอะไรเงี้ย ปกติหน้าหนาวเนี่ย มักจะมือลอกแล้วเวลาเราล้างจาน แต่ว่าถ้าใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ไม่เป็นเลยค่ะ และแถมเรายังได้ช่วยโลกด้วย ได้รักโลกด้วยนะคะ ช่วยธรรมชาติของเรา ปลอดภัยต่อตัวเอง ปลอดภัยต่อคนอื่น แล้วก็ปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกด้วยนะคะ และก็อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างก็คือที่ไฟเอาไว้ข้างๆเนี่ย ติดบ้านไว้เลยก็น้ำยาซักผ้า นะคะ น้ำยาซักผ้ายี่ห้อเดียวกันค่ะ เป็นวิสาหกิจชุมชนค่ะ เป็นการส่งเสริมให้คนที่เขาทำอะไรเพื่อ เพื่อโลกเนี่ยค่ะ ได้ ได้ ได้ทำดีๆ ได้ ได้ทำสิ่งดีๆต่อไปค่ะ ครูฝ้ายคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันค่ะ แล้วก็อ่ะตอนนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตล้างจาน พาเด็กๆล้างจานเลยเนาะ ก่อนอื่นนะคะ ครูฝ้ายจะล้างตรงนี้ก่อน กล่อง Tupperware นะคะ เพราะว่าเป็นพลาสติกเนาะ การล้างนะคะ ฟองเนี่ยทุกอย่างออกมาเหมือนกันกับ กับน้ำยาล้างจานทั่วไปเลยค่ะ กลิ่นจะเป็นกลิ่น อันนี้ครูฝ้ายใช้ขวด ขวดยี่ห้อเดิม ยี่ห้อเก่าๆเนี่ยนะคะ แล้วก็เก็บขวดไว้ล้างขวดให้สะอาด แล้วก็มาใส่ที่เป็นแกลลอนนี้นะคะ เติมลงไปจะได้กดง่าย จะได้ปั๊มง่าย อันนี้จะขอปั๊มให้ดูว่าตัวน้ำยาออกมาเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบใสๆออกน้ำตาล กลิ่นจะเป็นกลิ่นธรรมชาติ กลิ่นพวกเหมือนเราเอาผักเอาผลไม้เอาสมุนไพรมาหมัก กับจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะคะ เพื่อให้จุลินทรีย์เนี่ยเข้าไปจัดการคราบมันอะไรได้ แล้วก็กลิ่นก็ไม่ได้มีน้ำหอมนะคะ เป็นกลิ่นจากธรรมชาติเลยค่ะ ล้างไปนะคะ การล้างนะคะเด็กๆลูก หนูก็ล้างให้สะอาดนะคะ ค่อยๆล้าง ไม่ต้องรีบ ครูฝ้ายสังเกตดูละว่า สังเกตเห็นที่โรงเรียนเวลาที่เด็กหลายคน ทานข้าวเสร็จก็มักจะรีบเพื่อไปเล่นนะคะ แล้วก็จะล้างจานแบบรีบๆ อันนั้นนะคืออันตรายนะคะ อันตรายทั้งต่อสุขภาพของตัวเราแล้วก็สุขภาพของเพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะอยากจะให้หนู ค่อยๆล้างให้สะอาด เพื่อเพื่อสุขภาพ ของคนที่ใช้ผลิต อ่า ใช้ เอ่อ พวกถ้วยจานนั้นน่ะต่อไปนะคะ บางที เวลาหนูปวดท้องท้องเสียเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดจากอาหารโดยตรง อาจจะเกิดจาก ภาชนะใส่อาหารนะคะ เราต้องล้างภาชนะใส่อาหารให้สะอาดค่ะ นี่เห็นไหมว่าฟองก็เป็นฟองที่เกิดจากเนี่ยสมุนไพรเลย พวกสมุนไพรไทยหลายชนิดก็เป็น เป็นฟองที่เป็นฟองธรรมชาติที่ทำให้พวกคราบอะไรต่างๆออกได้นะคะ เช่นมะขามดีควาย อะไรพวกนี้ค่ะที่ครูฝ้ายพอจะพอจะรู้มาบ้างว่ามีตัวมะขามดีควายที่เป็นตัวสร้างฟองนะคะ อันนี้ล้างให้เรียบร้อย พอล้างเสร็จแล้วใส่ลงไปในกะละมังน้ำนะคะ <laughs> พอดีว่าข้างบ้านเขากำลัง ต่อเติม แล้วก็จะมีเสียงแทรกเข้ามาหน่อย ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ฝาล้างนะคะ ล้างเนี่ยเป็นการจริงๆแล้วครูฝ้ายคิดว่าการล้างจานนะคะ เป็นการคลายเครียดได้ส่วนหนึ่งเหมือนกัน ก็คือ คลายเครียดฝึกสมาธิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยิ่งถ้าไม่ต้องไปพูด คือไม่ต้องพูดไปด้วยเหมือนครูฝ้ายที่ว่าต้องมาพูดโชว์เนี่ยนะคะ ก็จะฝึกสมาธิได้ดีเลยล่ะค่ะ อืม ก็อันนี้ต่อไปนะคะ ครูฝ้ายล้างช้อนนะคะ ช้อนที่ใช้ ล้าง ครูฝ้ายขออนุญาตแนะนำนะคะ ให้เด็กๆล้างช้อนทีละคัน เพื่อความสะอาดเนี่ย เพราะว่าช้อนเนี่ยเราตักอาหารเข้าปากเนาะ ก็ นี่ตัว ตัวสำคัญเลยที่ต้องผ่านเข้าปากเราหลายครั้ง ก็ล้างให้สะอาดนะคะ อย่าให้มีคราบเศษอาหารอะไรติดอยู่นะคะ มีส้อมนะคะ โดยเฉพาะส้อมเนี่ย เด็กๆดูนะคะว่า มันจะมีซี่ๆตรงนี้เนาะ และยิ่งถ้าเป็นส้อมที่หนาขึ้นเนี่ย ตรงพื้นที่ที่ที่อาหารจะติดได้นะคะ มันจะมีเยอะนะคะ เราก็ต้องล้างให้สะอาดนะคะ แต่ละซอกยิ่งดีค่ะ ล้าง ไม่ใช่ว่าช้าแต่ว่าช้าแล้ว อืม ช้าแล้วไม่สะอาดก็ไม่ได้ ก็ต้อง ต้องช้าด้วย แล้วก็มันคือไม่ได้ให้ช้ามากนะคะ แต่ขอให้สะอาดนะคะ และไม่ต้องรีบเกินไปนะคะ นี่เนาะ อ่ะ ต่อไปเป็นช้อน ในส่วนที่เป็นพวกช้อน ครูฝ้ายก็จะใช้ด้าน ด้านสกอตไบรท์ทั่วไปเลยค่ะ ด้านฟองน้ำ แล้วก็ถ้าส่วนที่เป็น เอ่อ พวกอะไรที่มีคราบเยอะ ครูฝ้ายจะใช้ด้านที่เป็นสกอตไบรท์นะคะ ต่อไปเป็นถ้วยจานค่ะ อันนี้นะคะ ที่ครูฝ้ายจะล้างโชว์นะคะ นี่ หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จแล้ว ถ้าเราไม่ ไม่ตั้งทิ้งไว้ ไม่ ไม่เอาถ้วยจานวางทิ้งไว้น่ะ เศษอาหารก็จะหลุดออกไปง่ายๆค่ะ แล้วก็ทำให้เราล้างง่ายนะคะ ถ้าเรากองกองไว้เยอะๆเนี่ย เราก็จะเศษอาหารมันก็จะติด ติดนาน แถมเราก็จะขี้เกียจด้วย ขี้เกียจที่จะล้าง เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เป็นแบบปัจจุบันเลยค่ะ ทานเสร็จล้างเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นนี่ค่ะ อันนี้เป็นตะหลิวของครูฝ้าย กับกระทะ กระทะแบบหม้อนะคะ ครูฝ้ายจะโดยจะเป็นโดยส่วนตัวแล้วจะชอบ ชอบใช้กระทะแบบหม้อนี้ เพราะว่ามันง่ายดีเวลาเราผัดผักอะไรเก็บผักหลังบ้านอะไรเงี้ยค่ะ มาผัด ผัด น้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าวอย่างเงี้ย ปรุงง่ายๆ ทำง่ายๆ ทานมันก็จะง่ายดี ทำกินเองง่ายๆค่ะ นี่นะคะ ล้าง ถ้าไม่มั่นใจก็ล้างอีกรอบนึงก็ได้ อันนี้นะคะ สังเกตดูว่าสะอาด ไม่มี คือตอนเนี้ยมันจะมีแต่กลิ่น กลิ่น เอ่อ จุลินทรีย์ แล้วก็ผักผลไม้ ผลไม้หมักอะไรเงี้ย ไม่มีกลิ่นความมันของน้ำมันหรือว่าเศษอาหารหรือกลิ่นอาหารเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวนี้กระทะค่ะ ล้างนะคะ หนูๆล้างให้สะอาดนะคะ ล้างทุกซอกทุกมุม วิธีการล้าง วันนี้ครูฝ้ายเปิดหลังบ้านโชว์เลยว่านั่งล้างจาน ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ เป็นวันนี้อยากจะให้น้ำเป็นการรดต้นไม้ด้วย เราก็จะล้างจานหลังบ้าน เพื่ออะไรเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ว่าทำไมครูฝ้ายมานั่งล้างจานแบบนี้ อ่ะ อันนี้สามารถเก็บไว้แช่เป็นน้ำที่เป็นแบบ เอ่อ จะแช่เศษอาหาร เอ่อ แช่ถ้วยจานที่มีติดด้วยเศษอาหารต่อไปก็ได้ ไม่ต้องทิ้งนะคะ หรือจะทิ้งก็ได้เพราะว่า เอ่อ พวกตัวน้ำยาเนี่ยจะเป็นปุ๋ยอย่างดีของต้นไม้เลยนะคะ ขออนุญาต นี่ย้ายก่อน ต่อไปนี่จะเป็น ขยับนะ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำที่เรารวมกันเลย ไม่เห็นเป็นอะไรเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าความมันหายไปหมดแล้วนะคะครูฝ้ายล้าง ล้างน้ำเนี่ย ล้างให้สะอาด แต่ไม่ใช่ล้างน้ำเดียวนะ ฟองเนี่ยก็ยังมี เราก็ต้องล้างให้สะอาดก่อน เพื่อ แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้ำนะคะ ไม่มันเลยนะคะ ถึงจะแช่น้ำไว้ พอล้างเสร็จแช่น้ำไว้ไม่มันเลย เราจะเอาเอาน้ำเนี่ยค่ะ ไปรดน้ำต้นไม้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าครูฝ้าย รดน้ำต้นไม้ยังไงนะคะ เป็นตัวช่วย เราลองมาดู แป๊บหนึ่งก่อน ก่อนอื่น เดี๋ยวขอล้างนี้ให้เสร็จก่อน แล้วคว่ำไว้บนที่คว่ำจานบนนี้ก่อนนะคะ โดยเปิดน้ำเพิ่ม เหนื่อยหน่อย ลุก นั่งยองลุกลุกอย่างเงี้ยนะคะ นี่ เปิดน้ำ เดี๋ยวเด็กๆ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องตกใจนะคะว่า เอาครูฝ้ายเปิดน้ำ มันจะไม่เปลืองน้ำหรอ ครูฝ้ายก็เปิดล้างใส่ในกระมังเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้เลย เพื่อให้น้ำมันเยอะขึ้น และเดี๋ยวเราจะเอาไปรดน้ำต้นไม้ค่ะ ตอนล้างน้ำนะคะ ก็ให้หนูเนี่ยถูไปด้วย ถู นี่เนาะ ครูฝ้ายจะสาธิตให้ดูนะคะ นี่ ถู ถู ถูภาชนะของเราให้ ให้ไม่มีฟอง ดม ดมดูว่ากลิ่นหายไปหมดแล้ว กลิ่นน้ำยากลิ่นเศษอาหารอะไรหายไปหมดแล้วนะคะ นี่ความไหวก็จะแบบบ้านๆสดๆเนาะ ก็จะมีเสียงอะไรแทรกเข้ามาบ้างนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ต้องขออภัยด้วย ไม่เป็นไรเนาะ ครูฝ้าย อาจจะขาดช่วงไปในการพูดนะคะ ในการสนทนาในการพาคุย เพราะว่าเดี๋ยวครูฝ้ายขอใช้สองมือในการถู ถู นี่ แล้วก็ขอตั้งใจดู ว่ายังมีอะไรหลงเหลืออยู่ไหม มีฟอง มีเศษอาหารหลงเหลืออยู่ไหมนะคะ ถูภาชนะนี้เลย นี่ นี่ตัวอย่าง ถ้าปกติแล้วเนี่ย พลาสติกเนี่ยจะมีแบบว่า มีกลิ่นความมันติดอยู่ตรงซอกอะไรอย่างเงี้ย เราลองดูกัน เนี่ยครูฝ้ายขอ ถูให้ดูเลยว่า มัน ไม่มันนะคะ มันไม่มัน นี่นะคะ นี่ มีเสียงเอี๊ยดเลยแหละ นี่นะคะ นี่คือตัวอย่าง การล้างจานที่สะอาดแน่นอนปลอดภัยต่อสุขภาพนะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วก็ปิดน้ำ สังเกตว่าใช้ใช้ไม่มากเลยค่ะ นี่ ใช้น้ำไม่ได้เยอะเลยนะคะ ยิ่งถ้านักเรียนช่วยคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเนี่ยล้างจาน ของหนึ่งมื้อของครอบครัวก็จะยิ่งดีมากเลยค่ะ ครูฝ้ายอยากจะให้เด็กๆนะคะ ฝึกล้างจานแล้วก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านได้ด้วยเป็นเด็กดีด้วยนะคะ นี่ขอความก่อน คว่ำไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บค่อยเก็บเข้าบ้านเมื่อเวลาที่แบบ เอ่อมันแห้งแล้ว เนาะ
น้ำที่ใช้แล้วนะคะ ครูฝ้ายเทผ่านท่อลงไป ที่เจาะไว้หลังบ้านนะคะ เพื่อให้รดต้นไม้ค่ะ
เพื่อให้ไปรด ต้นไม้ที่อยู่ข้างหลังที่สวนหลังบ้านนะคะ แบบนี้เลย สังเกตว่าเห็นไหมคะ ต้นกล้วยหลังบ้านครูฝ้ายเนี่ย ต้นสูงใหญ่มากนะคะ เพราะว่าได้ ได้ปุ๋ยดีนะคะ สำหรับวันนี้คลิปการสอนล้างจาน การพาล้างจานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจตอนช่วงหยุดนี้นะคะ ก็ตั้งใจช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ให้เต็มที่ทบทวนบทเรียน แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นเด็กดีของครูฝ้ายค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ